สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สี่ พฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ แล้วก็ต่อด้วยที่ฮานอยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีรัฐบาลไทยด้วยนะครับเนาะถ้ามีเวลานะครับ ทั้งของบ่าวสารคามแล้วก็ของพี่ชายใจดีนะครับเนาะให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม บ่าวสารคามได้แล้วคัดได้แล้วนะครับ พี่ชายใจดีก็ส่งมาให้แล้ว ต่อจากลาวพัฒนาฮานอยแล้วก็ เป็นของรัฐบาลไทยนะครับเนาะให้เป็นแนวทาง ถ้ามีตัวชอบจะได้หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะครับเนาะก็ย้ำให้เป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่าวสารคามหรือว่าเซียนไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับให้แนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะถ้าใครอยากแบ่งปันแนวทางดีๆก็ ทักมาได้นะครับเนาะเบอร์ขึ้นในหน้าคลิปนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่ลืมจะลง เบอร์ในหน้าคลิปให้นะครับ ก็ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะครับเนาะ เป็นทั้งเบอร์ไลน์และเบอร์โทรนะครับของบ่าวสารคาม ใครสนใจน้ำมันสนใจบุญราคาก็เบอร์นี้นะครับเนาะหรืออยากมีแนวทางดีๆอยากแบ่งปัน เพื่อเป็นแนวทางก็เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะครับเนาะเป็นเบอร์ไลน์ ทั้งไลน์ทั้งโทรนะครับแต่ว่าแนะนำให้เป็นไลน์มากกว่านะครับเนาะ เผื่อบางทีโทรมาไม่สะดวกรับก็เดี๋ยวจะน้อยใจนะครับเนาะ ให้มาทำไมประมาณนี้ ถ้าให้ไลน์ไว้ก็บันทึกไว้ก็ มีอะไรก็ส่งข้อความเข้ามาได้เลยมาวางเข้าไปอ่านนะครับเนาะ ก็วันนี้มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะต่างจังหวัด ไปให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดค่าเข้ากันไปเหมือนเดิมนะครับ วันไหนถูกก็ดีไปนะครับเนาะวันนี้ผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับลาวพัฒนา ดูผลศุกร์ที่ผ่านมาก่อนเลขหกตัวนะครับหนึ่ง เก้า สาม แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม แปด ห้า หนึ่ง แต่ศุกร์ที่แล้วผมไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะลงในช่องชุมชนให้ไม่มีเวลานะครับเนาะไม่มีเวลา ลงในช่องชุมชนให้ เห็นแน่นอนนะครับเนาะเห็นแน่นอน มีคนเห็นประมาณร้อยกว่าคนนะครับเนาะ หรืออาจจะเห็นมากกว่านี้ก็ได้แต่ไม่ได้กดไลค์ผมดูจากยอดกดไลค์นะครับเนาะร้อยกว่าคนก็เกือบสองร้อยนะครับเนาะ คนที่ไปกดไลค์ก็อาจจะมี กดไลค์ไว้ กดติดตามไว้เห็นแน่นอนนะครับ หนึ่งเก้าสามแปดห้าหนึ่ง สองตัวล่างคือสามแปดนะครับ สองตัวบนคือห้าหนึ่ง สามตัวบนก็แปดห้าหนึ่งนะครับ สามแปดกับแปดห้าหนึ่ง สามแปด ของเราไม่มีนะครับเนาะ สามแปดของเราให้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งนะครับ ก็เข้าตัวรองครับเนาะ เด่นศูนย์เด่นหนึ่งเข้าตัวรอง เข้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าเป็นตัวกลับนะครับเข้าบนนะครับเนาะ เราให้หนึ่งห้าพี่ก็ออกห้าหนึ่งนะครับ เป็นตัวกลับ ของลาวพัฒนานะครับเนาะ ชุดสามตัวก็เข้าสามตัวโต๊ดนะครับแปดห้าแปดหนึ่งห้านะครับเนาะ แปดหนึ่งห้า บ่าวสามจัดไปก็ได้ ทุนคืนได้กำไรนิดหน่อยก็พอลาวนะครับเนาะโดนรัฐบาลไทยไป แล้วก็โดนน้อยต่ออีกนิดนึงครับเนาะได้ลาวมาก็ พอดีขึ้นครับเนาะได้ลาวมา แปดหนึ่งห้าดังเขาออกแปดห้าหนึ่งครับเนาะบ่าวสามได้เต็มเต็มแล้ว สามตัวที่ห้าสิบบาทก็ยังชั่วนะครับเนาะ ไม่งั้นหนักเลยเนาะกูซูบิกเลยไม่งั้น ก็ใครตามก็ดีใจด้วยครับเนาะใครตามใครไม่ตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมไม่เป็นไรครับเนาะ ถ้าชอบไปลงทุนนะครับถ้าชอบไม่ชอบข้ามไปเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกวันนะครับ ข้ามไปเลย ก็วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ก็วันนี้เด่นสี่เด่นห้านะครับ เด่นสี่เด่นห้าจับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นสี่เด่นห้าจับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะครับ แปดคู่นะครับเนาะแปดคู่นี้ให้เน้นไปที่สี่สอง สี่สาม แล้วก็ห้าสองนะครับเน้นให้สามคู่นี้ ชอบทุกคู่นะครับเนาะแต่ว่าชอบที่สุดคือสามคู่นี้สี่สอง สี่สามแล้วก็ห้าสองนะครับ ก็มาในชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม งวดที่แล้วรอดตายเพราะลาวพัฒนานะครับเนาะ เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา งวดนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้มี ชุดสามตัวมีสี่ชุด มีห้าสี่สอง ห้าสี่สาม สี่ห้าสาม สี่ห้าสองนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สี่ห้าสี่สองนะครับ ห้าสี่สาม แล้วก็สี่ห้าสาม ห้าสี่สอง ห้าสี่สาม แล้วก็สี่ห้าสามนะครับ สามชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยไอลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะของวันที่สี่พฤศจิกายนปีหกเจ็ดรอบสองทุ่มนะครับนะครับเนาะ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณรู้เรื่องนะครับเนาะจะออกหมูออกจ่าประมาณนี้ ค่อยเข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ ค่อยเข้าต่อเนื่อง อย่าเอาตัวเดิมมาออกนะครับเนาะเหมือนฮานอย <laughs> ลาวพัฒนาบางทีก็ไม่ต่างกับฮานอยครับเนาะพอๆกันนะครับเนาะ บทพี่เขาจะทำพี่เขาก็ทำนะครับเนาะตัวเดิมมาออกมั่งอะไรมั่ง สับหน้าสับหลังอยู่ครับเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับเนาะของวันที่สี่พฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะครับ ใครชอบก็จัดไปเลย คอตำลาวนะครับเนาะ บางคนก็ลาวอย่างเดียวนะครับเนาะบางคนก็ฮานอยอย่างเดียว บางคนก็ ไทยละ รัฐบาลไทยล้วนๆนะครับเนาะบางคนแล้วแต่ชอบนะครับเนาะเลือกเอาไม่ว่ากันนะครับเนาะชอบคนละอย่าง ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะได้หมดเลย คนชอบตัวเลขนะครับเนาะคนชอบตัวเลขคนชอบลุ้นนะครับเนาะ วันไหนเข้าทางก็หนักหน่อยช่วงไหนไม่เข้าทางก็เบาๆหน่อยประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนงบน้อยนะครับเนาะตัวเน้นก็เน้นให้สี่สอง สี่สาม ห้าสองนะครับสามคู่ พอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นครับเนาะคุยกับเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ ลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่านะครับเนาะถ้าออกมา ติดไปหน่วงนิดๆหน่อยๆพอได้ลุ้นนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนเฮงรวยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ